สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการตัดเย็บผ้าถุงแบบไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดตลอดค่ะ เราจะขีดเกล็ดเอวแบบนี้นะคะ ขีดในผ้าเลยค่ะนะคะ ก็มีสอนวิธีการหาเกล็ดเอวนะคะ ว่าเวลาเราเกี่ยวตะขอก็จะโอบเอวกระชับค่ะ ขอบเขาก็จะไม่เหลือบานนะคะทำได้ตามไซส์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้จะตัดเย็บอยู่ที่เอว 33 นะคะ นี่จะต้องหาตำแหน่งของตะเข็บข้าง หาอย่างไรเกล็ดด้านในขีดอย่างไร ช่วงหน้าช่วงหลังขีดอย่างไรนะคะ ในคลิปนี้สอนละเอียดนะ ก็แบบนี้ค่ะนี่อันนี้คือป้าย การที่เราจะคำนวณว่าป้ายจากผ้าที่เหลือคือทำแบบไหน การเย็บขอบหลบ ทำอย่างไรนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็มีบอกนะคะสำหรับมือใหม่ก็ฝึกทำได้นะคะ ลองเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้าค่ะ มาดูวิธีการตัดเย็บผ้าถุงป้ายเปิดตลอดโดยที่ไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะ เราจะขีดเกล็ดในผ้าเลยค่ะ อันนี้ทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาอธิบายในการขีดเกล็ดนะคะ ว่าหาอย่างไรนะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเรามีผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะ ลักษณะผ้าถุงก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านเชิงนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะคะ ว่าจะใช้เนี่ยเชิงอันนี้ก็คือจะเอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเรารีดกาวนะคะ เราก็จะรีดกาวแบบนี้ค่ะ รีดเลยลงมาก่อน แล้วก็พับเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นเราถึงจะไปเย็บติดตรงนี้ค่ะ เนี่ยเย็บตรงนี้กดริมนะคะ เนี่ยเราก็จะได้กาวที่เรียบร้อย อย่ารีดกาวโดยที่ไม่ได้พับแบบนี้นะ ไม่งั้นจะมองดูไม่เรียบร้อย แล้วจะมองดูลุ่ยๆค่ะนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็รีดมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะต้องดูว่าผ้าถุงป้ายเปิดตลอดก็หมายถึงจะไม่มีการเย็บล็อกเลยนะคะ เราก็จะต้องทำแบบนี้อันดับแรก ตัวนี้จะเอาบอกว่าเป็นผ้า เย็บแบบขอบหลบในตัว ขอบหลบกับในตัวก็หมายถึง เราเย็บเกล็ดเสร็จแล้ว เราก็ใช้ขอบผ้าน่ะโค้งๆน่ะมาเย็บหลบนะคะ เราจะไม่มีขอบต่างหากนะ ก็ความยาวตัวนี้อยู่ที่ 35 เราก็วัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ วัดจากเนี่ยจากชายเนี่ยผ้าถุงเนี่ยมาที่ 35 คือได้เส้นนี้นะคะ เราก็วัดมาจนได้มาเป็นแบบนี้ ยาว 35 ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูค่ะว่า อย่างตัวนี้จะเอาขอบหลบในตัว ถ้าเกิดว่าผ้าเขาหน้ากว้างนะคะ เราก็ตัดกันออกมาสักประมาณ6 นิ้วแบบนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อผ้าแล้วก็ใช้เย็บหลบ อันนี้ไม่ต้องใส่กาวนะคะ อันนี้อ้อยกันออกมาแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ้าไม่พอหรือตัวใหญ่ป้ายได้น้อย ก็สามารถที่จะใช้ผ้าอื่นหลบได้ เพราะว่าผ้าชิ้นนี้จะไม่ได้อยู่โชว์ คือเขาจะอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาหาว่า เมื่อเรารีดเสร็จกาวเสร็จแล้วเราก็จะรีดพับ เพราะด้านนี้จะเป็นด้านฝั่งของด้านในที่ป้ายเขาจะอยู่ด้านใน เราต้องรู้ก่อนว่าป้ายตัวนี้จะเป็นขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวา ตัวนี้เป็นขวาทับซ้ายนะคะ ขวาทับซ้ายก็คือด้านนี้ด้านนี้เขาจะเป็นสาบเขาก็จะมาเกยอยู่ด้านนี้ เกยอยู่แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะต้องรู้ว่าด้านนี้คือด้านในเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเผื่อผ้าเยอะเราก็รีดพับเย็บอยู่ที่ประมาณ1 ครึ่งนิ้วค่ะนี่แบบนี้นะรีดผ้ามาเป็นแนวแบบนี้ก่อน เป็นแนวแล้วทำไมถึงที่มาของคันที่ว่าเราจะขีดเกล็ดแบบนี้ได้ในการคำนวณนะคะการคำนวณแบบคร่าวๆนะก่อนที่เราจะขีดเส้นจริงก็คือ ถ้าเกิดว่าเราแบบเพราะว่าตรงนี้จะเป็นชิ้นที่จะซ่อนอยู่ด้านในนะคะเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเอวของเราเท่าไหร่ตัวนี้เอวอยู่ที่33ครึ่งของ33ก็คือ16ครึ่ง16ครึ่งนะคะเราก็วัดมาเราจะเห็นว่าเกล็ดเนี่ยมี3เกล็ดซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้เขาเรียกว่าเกล็ดเป็นตะเข็บข้างนะคะ อันนี้เป็นตะเข็บข้างเกล็ดใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นเกล็ดละ1นิ้วซ่อนอยู่ข้างในเราจะเห็นว่าเกล็ดละ1นิ้ว3เกล็ดก็เท่ากับ3นิ้ว3นิ้วครึ่งของเอวครึ่งของเอวก็คือ16ครึ่ง16ครึ่งบวกอีก3นิ้วก็เป็น19ครึ่งอ้อยจะวัดจากสัก อ้อยก็จะเผื่อสักประมาณ1นิ้วนะคะก็เป็นทั้งหมด20นิ้วครึ่งค่ะเราก็จะได้ตรงนี้ตรงตะเข็บข้างตรงนี้นะคะนี่เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่20ครึ่งคือจุดนี้นะคะ คำนวณคร่าวๆใครเอวเท่าไหร่พูดง่ายๆบวกไปสัก4เกล็ดก็ได้ คำนวณแบบง่ายๆก็คือครึ่งของเอวบวกสัก4นิ้วก็ได้ค่ะนะคะนี่จากวัดที่เรานี่นะที่เราพับแล้วนะแบบนี้มานี่ได้สินี่ ได้ตรงนี้นะคะนี่ได้ เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะว่าเราจะเหลือป้ายเท่าไหร่ดีนะคำนวณแบบคร่าวๆนะคะเราจะเห็นว่ามีเกล็ดอยู่ข้างหน้าแบบนี้3เกล็ดเกล็ดละ1นิ้วครึ่งของเอวครึ่งของเอวก็คือเนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้ครึ่งของเอว33ก็คือ16ครึ่ง16ครึ่งบวกกับนี่3นิ้วก็คือเป็น19ครึ่งเราก็วัดจากที่เราพับแล้วเนี่ยพับป้ายแล้วนะเนี่ยพับที่เราพับเย็บเนี่ยมาได้จุดนี้ได้19นิ้วครึ่งคือจุดนี้ จุดนี้นะคะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะใครจะเอา20 21ได้หมดนะแต่ว่ามันก็จะเกยเลยข้างไปแต่นี่เราจะเอาแบบประมาณนี้พอเพราะว่าไซส์เขาไม่ได้เล็กมากนะคะเราก็เอาเท่านี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็วัดมาว่าเอวจริงเท่าไหร่เอวจริง3 3 3 3 3ทุกเกล็ดเนี่ยเกล็ดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ8นิ้วนะคะนี่ก็คือเกล็ดข้างเนี่ยเกล็ดละ2นิ้ว2เกล็ดก็คือ4นิ้วอันนี้เกล็ดละ1นิ้วหน้าหลังก็คือ4เกล็ดก็คือ4นิ้วเป็น8นิ้ว8นิ้ว8นิ้วบวกกับ33เป็น41วัดจากข้างมาได้41คือจุดนี้ค่ะเนี่ยเส้นพับเนี่ยเราก็จะทำให้เรารู้ว่าผ้าที่เราจะเหลือเนี่ยเราควรพับเท่าไหร่นี่คือการคำนวณคร่าวๆนะคะอันนี้แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะมาหาขีดเกล็ดกันค่ะเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะหาหลังจากนั้นเราก็ไปรีดพับไว้ได้ว่าอันนี้คือซาบอันนี้คือสาบป้ายที่เหลือเราก็ไปรีดไว้หรือว่าใครจะไม่รีดก็ได้แต่นี่อ้อยรีดไว้เพื่อให้มาอธิบายให้ทุกคนดูนะหลังจากนั้นเราจะมาหาตำแหน่งของเอวกันค่ะ วิธีหาตำแหน่งเอวนะจากเส้นที่เรารีดเนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นพับป้ายนะเนี่ยเส้นเนี้ยนะเนี่ยเราก็ หงายขึ้นมาเราก็ต้องหาทีละครึ่งก่อนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะหน้า อันนี้คือหน้าเราจะต้องหาครึ่งของหน้าก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นหน้านะคะเราจะหาครึ่งของเอวก่อนเอว33ครึ่งของเอวคือ16ครึ่ง16ครึ่งแล้วทีนี้เราจะมีการบวกเกล็ดตรงนี้2นิ้วก็เป็น18ครึ่งค่ะ18ครึ่งก็คือได้จุดนี้นะคะทุกคนเนี่ยอันนี้ที่อ้อยวัดมาเนี่ย18ครึ่งเราพับขึงกลางแบบนี้ที่จะขีดเกล็ดได้ลองพับกึ่งกลางแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็พับแบบนี้อีกทีหนึ่งแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เกล็ดแบบนี้เขาเรียกว่าเกล็ดแบบตรงตำแหน่งเวลาเราใส่อ่ะเขาก็จะอยู่ตรงเอวของเรานะคะนี่อันนี้แบ่งครึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะได้จุดนี้นะหลังจากนั้นเราก็ขีดยาวไป5นิ้วครึ่งแล้วก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วก็จะได้เกล็ด1นิ้วเนี่ยทำเหมือนกันวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วรวมเป็น1นิ้วเนี่ยเราได้ชิ้นหน้าแล้วพอได้ชิ้นหน้าปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้เราวัดอยู่แค่จุดนี้นะทีนี้เราจะมีเกล็ดข้างเกล็ดข้างเนี่ยเขาจะใหญ่มากกว่าเกล็ดนี้เพราะว่าเขาจะอยู่ตรงข้างเราก็ขีดเกล็ดยาวหน่อยประมาณ8นิ้วเนี่ย8นิ้วนะคะเกล็ดใหญ่อยู่ที่2นิ้วเนี่ยเวลาเราใส่เขาจะโอบเอวกระชับขอบไม่เหลือบานนะคะนี่ก็จะเป็นตำแหน่งเอวของเราก็คือวัดถัดออกมาเลย2นิ้ว2นิ้วปุ๊บ แล้วเราก็แบ่งครึ่งแล้วก็ขีดเกล็ดยาว8นิ้วแล้วก็ขีดมาหลังจากนั้นการที่เราจะมีชิ้นหลังได้ เราก็วัดจากชิ้นหน้ามาได้เลย อันนี้หลังนะ อันนี้หลังนะเราก็วัดมาว่าช่วงนี้เท่าไหร่ ช่วงนี้เท่าไหร่นะเราก็วัดจำลองมานี่ตรงนี้ห่างเท่าไหร่กลางหน้าห่างเท่าไหร่เราก็มาวัดกลางหลังให้ได้เท่ากันเพราะว่าหน้าหลังทำเท่ากันนะคะก็คือย่อส่วนออกมาแล้วทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เท่าไหร่นะคะเราก็วัดออกมาวัดออกมาปุ๊บเราก็เห็นว่าข้างได้แล้วหนึ่งข้างเราก็มาทำเกล็ดข้างอีกข้างหนึ่งก็จะได้เป็นสองข้างก็เกล็ดใหญ่2นิ้วเหมือนกันแล้วก็ขีดยาว8นิ้วเราจะเห็นว่าพอถึงตรงนี้ พอถึงตรงข้างปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเกล็ดด้านในเนี่ยเราวัดเกล็ดกะตำแหน่งเราได้เลยนะคะสักประมาณ3เกล็ดค่ะอันนี้อ้อยก็จะห่างอยู่ที่ประมาณ4นิ้ว4นิ้ว4นิ้วเนี่ยแล้วทำเกล็ดใหญ่1นิ้วตรงนี้จะเป็นช่วงที่4นิ้วอันนี้ไม่จำเป็นนะให้ทุกคนกะคำนวณเอานะคะประมาณ3เกล็ดเกล็ดละ1นิ้วเนี่ยเราก็จะได้เกล็ดตำแหน่งของเราแล้วค่ะหลังจากนั้นอ้อยจะมาเย็บนะคะก็เดี๋ยวมาดูวิธีการที่ขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะหลังจากที่อ้อยหลบขอบเพราะเคยสอนไปเต็มๆแล้วนะคะนี่เป็นคลิปย่อให้ดูแล้วมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะก็หลังจากที่เย็บเกล็ดมาแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะนะคะให้ดูข้างนอกนะ เป็นแบบนี้จ้าเนี่ยอันนี้ก็คือด้านป้ายนะนี่แบบนี้ ก็หลังจากนั้นเราก็ไปรีด หลังเนี่ยเราก็ไปโค้งนะคะโค้งแล้วเราก็พับเย็บมานิดหนึ่งเขาจะได้มองดูเรียบร้อย จะได้มองดูไม่เห็นด้ายโค้งนะคะ อันนี้แล้วแต่นะทุกคนจะทำอย่างไรก็ได้นะคะ แต่ของอ้อยส่วนมากถ้าโค้งแล้วก็จะพับเย็บให้เรียบร้อยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาเราสอยติดเนี่ยกึ่งติดอ่ะมันจะได้มองดูแบบไม่เห็นด้ายโค้งนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เย็บเกล็ดมาแล้วเราก็เนี่ยแบบเนี้ยรีดออกมาแล้วเขาก็จะมองดูแบบเข้ารูปโอบกระชับค่ะเวลาใส่ก็จะ แบบขอบไม่เหลือบานนั่นเองทีนี้ก็จะพาดูด้านในนะ นี่ค่ะด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือป้ายที่อยู่ด้านในนะนี่ที่เราเย็บอยู่แค่ครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็จะมีเกล็ดทั้งหมดนะคะข้างหน้านี่คือ3เกล็ดนะคะแล้วก็ข้างในนี่คือทั้งหมด8เกล็ด ทั้งหมด6เกล็ดนะคะอันนี้นะทั้งหมดจะ9เกล็ดค่ะ9เกล็ด นะก็คือชิ้นโชว์ใน6เกล็ดแล้วก็ซ่อนอยู่ด้านในที่ป้ายด้านใน3เกล็ดถ้าเกล็ดที่10ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดว่าผ้าเราเหลืออย่างเช่นเหลือตรงนี้เหลือที่ประมาณ6นิ้วเราก็จะมีการเย็บเกล็ดตรงป้ายนี้ด้วยค่ะนะคะเพื่อให้มองดูกระชับเวลาเราสอย เวลาเราจะเข้าขอบเลยมันจะมองดูไม่โป่งพองนะคะเราก็เย็บเกล็ดน้อยๆสักไม่ถึงนิ้วนะคะประมาณ2 เซนก็ได้ค่ะดูเอานะคะตรงนี้นะ แบบนี้ค่ะ เราก็ วางปูนาแบบนี้หลังจากนั้นก็จะมีการ เขาเรียกว่าเก็บเส้นเอวค่ะนะคะเพราะว่าเราขีดทำในผ้านะคะนี่แบบนี้นะคะก็วิธีการขีดเส้นเอวก็แบบนี้นะคะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าคือเส้นแรกที่เราวัดความยาว35คือเส้นบนสุดนะคะเหมือนใครได้แพทเทิร์นไปอ่ะก็คือวางเราจะได้เส้นนี้แต่เวลาเรากิ้งเราจะกิ้งเส้นล่างนี่ที่อ้อยขีดเป็นเส้นสีแดงให้แต่พอเราทำที่จะเป็นแบบ ตัดเย็บในผ้าเลยขีดในผ้าเลยเราก็ต้องมาแต่งที่ตัวผ้าเลยค่ะก็จากเส้นกึ่งกลางหน้าตรงนี้นะคะเราวัดแบ่งครึ่งก็คือจุดนี้แล้วก็ลง1เซนค่ะลง1เซนนะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดมาค่ะจากป้ายนี้นะคะ นี่จากป้ายอยู่ที่เดิมแล้วขีดผ่าน1เซนจนมาถึงตรงข้างนี่ข้างก็อยู่ที่เดิมสรุปง่ายๆว่าเราจะโค้งตรงเนี่ยกลางหน้าเนี่ยลงนะคะพอได้ข้างหน้าเราก็มาขีดข้างหลังก็ทำเหมือนกันตำแหน่งของข้างอยู่ที่เดิมนะคะแต่ตรงกลางหลังเนี่ยก็คือลง1เซนเหมือนกับกลางหน้าเมื่อกี้เนี้ยนะคะเนี่ยช่วงเกล็ดเนี่ยแบ่งครึ่งแบบนี้แล้วก็วัดลง1เซนแบบนี้ แล้วก็ขีดแต่งแบบนี้ค่ะนะคะนี่ขีดแต่งมาโค้งลงผ่าน1เซนแล้วข้างก็อยู่ที่เดิมนะคะทีนี้เราจะมาดูข้างในกันต่อข้างในนี่ก็คือที่3เกล็ดที่ซ่อนอยู่ข้างในอ่ะเราจะเห็นว่าชิ้นที่ซ่อนตรงนี้จะเป็นชิ้นที่ถ้าเราทำไม่ดีเขาจะห้อยแลบเพราะว่า ชายผ้าถุงเขาจะอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นเราจะเก็บจากเส้นเดิมเนี่ยลงอยู่ที่1เซนครึ่งนะคะเซนครึ่งนะเซนครึ่งลงจากเส้นนี้หลังจากนั้นเราก็ขีดแต่งมาเหมือนกันค่ะเส้นตรงข้างเนี่ยอยู่ที่เดิมเราก็ขีดแต่งมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลยเนี่ยก็คือเวลาเราเย็บเราจะใช้เส้นจริงคือเส้นล่างนี่นั่นเองนะคะนี่เราก็พับเย็บแบบนี้มาค่ะ แต่เราก็ตัดผ้าให้เหลือน้อยแต่ก่อนจะตัดเราเย็บเนาก่อนก็ได้อย่างอ้อยก็จะเย็บเนาได้ห่างไว้เพราะถ้าเราตัดไปก่อนแล้วตรงนี้เขาชอบหลุดเราต้องมาย้ำตะเข็บใหม่มันทำให้เราเสียเวลานั่นเองนะคะทีนี้พอทุกคนพอเข้าใจแล้วนะทีนี้ก่อนที่เราจะหลบขอบเอวเราจะต้องวัดเช็คแบบนี้ก่อนค่ะว่าตำแหน่งของเราเนี่ยคือ ทีนี้เราจะมาขีดแต่งตรงนี้ก่อนนะ เอวเมื่อกี้เนี้ยตรงนี้ที่เราขีดแต่งแล้วขีดออกมาข้างนอกเมื่อกี้อ้อยขีดออกมาแล้วนะก็คือเส้นนี้นะเดี๋ยวเวลาเราเย็บเส้นนี้นะคะคือเส้นเดียวกับเส้นล่างเนี่ยที่เราขีดแต่งตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะวัดกันค่ะวัดเอว33นะคะเพราะว่าการหลบตรงนี้ถ้าเราทำไม่ดีอ่ะชาย ลายผ้าเขาจะไม่ตรงกันเราวัดเช็คก่อนเพราะว่าการหลบเอวก็คือเราจะมาแก้ไขทีหลังมันยากนะคะเอว33ค่ะจากข้างเนี่ยวัดมา เนี่ยจากป้ายเนี่ยวัดมา33เอาเลข33ตั้งก็ได้นะ33ตั้งตรงนี้แล้วก็วัดโค้งมาตามเนี่ยค่ะตามโค้งเส้นเอวเนี่ยนะ33เขาก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เอาเลยเกล็ดข้างมาหน่อยเขาจะอยู่ประมาณเกล็ดข้างเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะนี่แบบนี้อยู่แถวแถวข้างนี่แหละค่ะ33อยู่ตรงนี้แสดงว่า ของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เอา เข็มหมุดกัดก็ได้แล้วก็ไปติ๊กข้างนอกเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ขีดออกไปข้างนอกนะคะ นี่นะเราติ๊กแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เส้นเอวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเวลาเราหลบเราต้องผ่านเส้นนี้ค่ะ จะต้องวัดตรงนี้ก่อนพับมาเกยดูว่าอย่างไร ลายผ้าถุงเขาเป็นอย่างไรเอาที่สันทบตรงพับเนี่ยตรงเนี้ย พับตรงนี้ก็ต้อง เนาให้ดีก่อนนะ ก่อนที่เราจะใช้จริงนะทีนี้ตัดให้ดีค่ะ นี่นะคะแล้วก็พับไปที่33ตรงตะเข็บข้างเมื่อกี้เนี้ยลองดูก่อนนะคะนี่ที่เรากัดเข็มหมุดไว้เนี่ย ตรงนี้ก็ได้กัดไปนี่ก็ได้ แล้วก็จับมาเนี่ยมาเกยตรง33ของเราเนี่ย แล้วก็จับแบบนี้ จับเอวก่อนนะ ติ๊กก่อนติ๊กเส้นเอวให้เท่ากันก่อนที่จะหลบขอบนะคะ นี่ค่ะติ๊กเส้นเอวดูชายผ้าถุงนะ ว่าเขาตรงกันไหม ดูก่อนนะ กับตำแหน่งของเอวเรานี่อยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะจับให้ตรงกันนะเนี่ยตรงนี้ให้ตรงกันก่อน แล้วก็ดูที่เราติ๊กไว้33คือตรงไหนนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันเชิดขึ้นเราต้องเก็บลงค่ะนะคะ เอาเส้นตรงข้างล่างนี่เป็นเกณฑ์เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาเชิดขึ้นเวลาเรารีดป้ายรีดอะไรอ่ะถ้าเราดูถูเตารีดหน่อยเนี่ยเขาก็จะมองดูยืดดูย้วยเพราะฉะนั้นทุกคนจะบอกว่าเวลาติดตะขอทำไมป้ายลายไม่เท่ากันอันนี้ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะคะจะทำให้เราไม่เกิดปัญหานะนี่จัดลายตรงนี้ให้ตรงกันก่อนนะแล้วก็มา33อยู่ตรงไหนนี่ที่อ้อยทำนี่สัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ก็คือเส้นเอวเส้นล่างคือเส้นนี้ เราจะเห็นว่าเอวบนตอนแรกเขาอยู่เส้นนี้เพราะฉะนั้นเส้นล่างเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันห่างกันเกือบ1 เซนเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขีดแต่งใหม่ค่ะนี่อันนี้เก็บลงนะนี่เวลาเราเกี่ยวตะขอตรงเนี้ยเขาก็จะตรงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบนอกตัวหรือขอบในตัวใช้แบบนี้ก่อนที่เราจะหลบขอบนะคะเช็คให้ตรงกันก่อนนะนี่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เราจะต้องลดลงบางทีก็ไม่ลดลงแล้วแต่ผ้าความยืดหยุ่นของเขาดูลายเป็นเกณฑ์นะคะนี่ตรงนี้ต้องตรงกันนะหลังจากนั้นเราก็จะไปหลบขอบก็คือสรุปเส้นจริงของเราชิ้นโชว์นี่อยู่ตรงนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็ ตรงนี้จบก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเย็บอ้อยจะไปเย็บเนา อ้อยจะพาดูแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็บเนี่ยเคยมีสอนไปหลายตัวแล้วค่ะทุกคนไปย้อนดูได้นะมีละเอียดกว่านี้อีก แต่นี่อ้อยจะทำเป็นคลิปแนะนำคลิปสั้นๆนี่ไงเนี่ยขอบโค้งที่อ้อยต่อแล้วนะที่ว่าชิ้นเมื่อกี้เป็นชิ้นตรงๆอ่ะอ้อยก็ทำให้เขาโค้งๆแบบนี้เวลาเราพับเย็บอ่ะเขาก็จะมีแบบ เขาก็จะไม่เหลือจากตัวผ้าถุงนะคะถ้าใครสั่ง pattern ไปมันจะมี pattern โค้งๆให้ทุกคนไม่ต้องไอ้นี่ไปอย่างของอ้อยนี่ก็จะมี นี่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้โค้งผ้าที่อ้อยเคยสอนไปอ่ะไปดูคลิปเก่าๆได้นะ นี่ค่ะถ้าใครสั่ง pattern ไปมันจะมี pattern ที่อ้อยทำแบบว่าเป็นยาวๆเลยนะคำนวณให้แล้วว่า วางไว้พอดีอย่างอ้อยนี่ก็คือตัวนี้อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ นี่มันใช้อยู่ที่ประมาณตรงนี้แล้วก็ทำแค่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ตัดมา เนี่ยอ้อยก็คำนวณแบบนี้นะคะนี่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะโค้งๆอย่างที่บอกว่าแหละเนี่ย ถ้าใครสั่ง pattern อ่ะจะมี pattern ไปวางได้เลยนะคะถ้าใครไม่นั่นก็ใช้ตัวผ้าถุงนะวางที่ผ้าแล้วก็ให้โค้งๆแบบนี้นะคะต่อได้ถ้าผ้าไม่พอก็ต่อนี่ก็ต่อนะเนี่ยต่อตรงกลางนะคะก็เดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะไปเย็บแล้วก็พับเย็บที่ขอบอะหลบอะอยู่ที่นิ้วครึ่งค่ะก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วละกันนะคะ ค่ะในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนจากนี่ติดตะขอแล้วนะก็แบบนี้ค่ะเมื่อติดตะขอแล้วนะคะเย็บเสร็จแล้วรีดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราติดตะขอนะคะเราก็จะติดตะขออยู่2คู่ค่ะคู่ตัวแรกที่จะเป็นด้านโชว์คือขวาทับซ้ายเราจะต้องติดตัวบนอยู่ข้างล่างแบบนี้แล้วตัวที่อยู่ข้างในเราจะต้องติดบนขอบเลยแบบนี้เพราะเวลาเราเกี่ยวเราจะต้องไขว้กันนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเมื่อติดตัวบน2ตัวแล้วเราก็วัดเอวให้ได้33ตามตำแหน่งเอวของเราวัดขอบบนเนี่ยนะคะให้ได้33ติ๊กตำแหน่งของที่เราจะติดตะขอไว้นี่เกี่ยวแบบนี้ค่ะ นี่33อยู่ตรงนี้เราก็ติ๊กตำแหน่งไว้ถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กบางทีเราติดแล้วเขาอาจจะเยื้องแล้วขอบไม่เท่ากันนะคะเมื่อติดแล้วเราถึงจะเกี่ยวตรงนี้แล้วถึงจะมาติดตัวล่างได้นะคะอย่าวัดทีเดียวนะเพราะว่าบางทีตรงนี้เขาจะเหลือแต่ถ้าเราเกี่ยวทีละครั้งแบบนี้นะคะเกี่ยวคู่แรกก่อน นะคะแต่ตัวบนอ่ะเราติดไปก่อน2ตัวได้แต่ตัวล่างเนี่ยต้องติดทีละครั้งนะคะต้องติดคู่แรกก่อนหลังจากนั้นเราก็ติ๊กแล้วก็ติดคู่นี้ค่ะนะคะเวลานุ่งเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจ้าสำหรับผ้าถุงนะคะป้ายเปิดตลอด ค่ะก็มีคลิปวิดีโอสอนหลายแบบหลายไซส์นะคะใครเอวเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขนั้นแล้ววิธีการหาเอวก็หาเหมือนกันนะคะอยู่ที่เราจะเลือกว่าป้ายด้านไหนตัวนี้เป็นป้ายขวาทับซ้ายนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะใครสนใจอยากสั่งซื้อ pattern ก็สั่งได้นะคะไปวางผ้าตัดได้เองโดยเราจะวาง pattern แค่สะโพกแล้วก็วัดความยาวเองนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอสอนนะคะใครที่สนใจอยากเรียนรู้ก็ไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยค่ะมีคลิปวิดีโอนะสำหรับใครอยากสั่งซื้อแบบเป็นของตัวเองก็สั่งซื้อได้ที่เพจวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ